พี่ปีเตอร์เกิดที่นี่เลยไหมครับ
ก็ เกิด ที่นี่โรงพยาบาล สมเด็จศรีราชาเลยแหละ
อือฮึ
ตั้งแต่ยังเป็นอาคารไม้อยู่
แล้วในตอนต้นเนี่ยพ่อแม่ก็ ทำอาชีพ ยังไงครับ
ก็คือเราเกิดมาเราก็ เห็นต้นไม้ใบหญ้าก็คือเขาเป็นเกษตรกรเหรอ <chuckles> เป็นชาวไร่เขาเรียกชาวไร่ดีกว่าถ้าเกษตรกรมันดูกว้าง เป็นชาวไร่ก็คือทำสวนเกี่ยวกับ มันสำปะหลังแล้วก็ มะพร้าวขนุนเหมือนสวนผสมอ่ะแต่ส่วนใหญ่จะเป็น ไร่มันสำปะหลังซะส่วนใหญ่
ทำไมเราไม่สนใจอาชีพเกษตรกรรมแล้วก็เราไปสนใจ เรื่องของการวาดรูปมันเริ่มตั้งแต่ตอนไหน
ก็นั่นแหละจริงๆแล้วมัน เรามีโอกาสได้เรียนได้ศึกษาต่อนะจาก ประถมมัธยมอะไรเงี้ยทีนี้ เวลาเรียนตอนเรียนเราก็ เริ่มรู้สึกกับการเรียนว่า เราสนใจ ในวิชาศิลปะ เพราะว่า จุดเด่นของเรามันค่อนข้างจะ มีความสามารถทางด้านนั้นไง แต่ด้วยความที่เราอยู่กับ ครอบครัวที่เป็นชาวเกษตรกรน่ะ อย่างน้อยเราก็ได้มีความรู้ไปเกี่ยวกับ ความรู้เกี่ยวกับเกษตรกรด้วยแล้วก็มีความรู้ ที่เราไปได้ไปร่ำเรียนมาอย่างเงี้ยมีความรู้เหมือน มีอาวุธ ประจำตัวเองอ่ะมากขึ้น เพราะว่าเราเวลาเราเรียนบางที การได้เรียนศึกษามามันเอามาองค์ความรู้มาใช้เกี่ยวกับ พื้นที่เกษตรกร บางจุดก็ได้เหมือนกันแต่พอการเรียนไปซึมซับมากคือ เราสนใจเรื่องศิลปะมากขึ้น เราก็เลยต้องพัก เรื่องเกษตรกรไว้ก่อน เราเริ่มทำงานเกี่ยวกับศิลปะมากขึ้น เริ่ม บอกกล่าวกับ คุณพ่อคุณแม่ว่าเราสนใจด้านนี้นะเราคิดว่ามันเป็นเส้นทางหนึ่งที่เราน่าจะไปประกอบวิชาชีพแบบ รายได้ส่วนหนึ่ง แต่ว่า ก็บอก ท่านว่าอาชีพเกษตรกรนั้น น่าจะ เอาเป็นอาชีพสำรอง เมื่อถ้า เรา ขาดรายได้ในส่วนนั้น ตัวเกษตรกรหรือรายได้ส่วนการทำสวนอะไรเงี้ยมันจะมาช่วย เสริมเมื่อเราอาจจะ บกพร่องหรือไม่ก็ไปเติม ให้มันไม่ขาดช่วงในการ ใช้ชีวิตประจำวัน
นั่นก็แปลว่าพี่เห็นความถนัดของตัวเองมาตั้งแต่เด็กแล้วใช่ไหมครับ ถึงแม้ว่าจะรู้ว่ามันไม่ได้สอดคล้องกับวิถีปกติของตัวเอง
ไอ้เรื่องตอนเด็กนี่คือ เราไม่รู้เราว่าศิลปะมันคืออะไรแต่ว่า เรารู้สึกกับมันว่า รูปเนี้ยมันสวย เพราะตอนเด็กประมาณป.2 นี่เราเห็นภาพในหนังสือที่เรียนก็คืออย่างยกตัวอย่างก็คือ ม้านิลมังกรอย่างเงี้ย คือเราเห็นความละเอียดเห็นสีสันของมันเนี่ยคือ เรารู้อย่างเดียวว่ามันเป็นภาพเขียน แต่ว่าเรารู้สึกประทับใจเรื่องสีสันเรื่องเทคนิควิธีการรายละเอียดเงี้ย เรายังไม่รู้สึกตัวว่าเราชอบจริงๆแต่ เรารู้สึกได้ว่า มันมีความสวยงามอย่างนั้น
ไม่รู้ว่าเขาเรียกกันว่าศิลปะ แต่รู้ว่า มันประทับใจเรา
มันเป็น เห็นความสวยงามเห็นความรู้สึกประทับใจ ว่า ภาพเขียนมันสวยมัน มีความเป็นธรรมชาติมากอะไรอย่างนี้ เราก็เลยแบบคิดว่า ไม่ได้คิดว่าอนาคตจะ เป็นศิลปินหรืออะไรแต่ว่าเรารู้ว่าเวลานั้นเราคืออยู่ในฐานะเราเป็นนักเรียน ทีนี้ความรู้สึกมันตรงนั้นมันพอเวลามันมีขึ้นเกิดขึ้นปุ๊บ เราอยากดูมากขึ้นไงคือโดยที่ว่า เวลาเขา เรียนหรือเขาไปออกกำลังกายเราก็จะ ชอบเข้าไปหาค้นหาพวกหนังสือ อะไรในห้องสมุด ชอบเก็บตัวดูหนังสือดูรูปวาดดู อะไรต่างๆเยอะขึ้นน่ะ โดยที่ตัวเราก็ไม่รู้ว่าทำไมเราชอบไง แต่นั่นแหละมันเป็น บ่อเกิดของ ที่เข้าเส้นทางศิลปะจริง
แล้วโรงเรียนของพี่ในตอนเด็กๆเนี่ยพี่เรียนที่ไหนแล้วก็ที่นั่นเขาให้ ความสำคัญหรือให้การสนับสนุนเกี่ยวกับการเรียนศิลปะหรือเปล่าครับ
ก็ต้องไล่ไปนะว่า ตอนที่เรา ค้นพบว่าเราชอบศิลปะก็มันเป็นโรงเรียนใกล้หมู่บ้านนะ ก็คือเราสามารถเดินทาง ไปโรงเรียนได้พอขยับจากระดับมัธ ประถมเราก็เข้าไปสู่โรงเรียนมัธยม การที่เข้าสู่โรงเรียนมัธยมปุ๊บ คือมันแตกต่างจากหมู่บ้านก็คือเราเหมือนกับเรียนไปเรียนเข้าในตัวเมือง ก็นั่นคือเป็น ระดับมัธยมก็คือเข้า ระดับม.3 โรงเรียนศรีราชา โรงเรียนศรีราชานี่ ต้องมีการ สอบเข้า เราบังเอิญที่ว่าเราไปสอบได้ที่ว่ามันมีโปรแกรมที่เกี่ยวกับ วิชาทางศิลปะค่อนข้างหลายวิชา เราเวลาเรียนเข้าไปแล้วมันเหมือนกับว่า มันซึมซับไปในตัวว่า วิชาพวกนี้ทำไม เราสนใจมากขึ้น แล้วมันเป็นโอกาสที่เราได้เรียนห้องนี้เราก็รู้สึกแบบ รู้สึกดีรู้สึกแบบ แนวทางของเราแล้วด้วยความรู้สำนึกของตัวเองนะ ทีนี้เราก็ได้ เรียนไปช่วงระยะหนึ่งคือปรากฏว่า วิชาต่างๆเนี่ย มันจะมีหลายอย่างมีศิลปะพื้นบ้านมีศิลปะแนว ศิลปะไทยหรือ การออกแบบอะไรต่างๆแต่ว่าวิชาหลักๆก็ทั่วไปที่ว่าระดับมัธยมก็เรียนไปแต่เวลาเราทำงาน ในวิชาต่างๆเนี่ยเราเริ่มรู้สึกว่า รอชั่วโมงนั้นเนี่ย ว่าจะได้เรียน อ๋อได้เขียนมันแล้วก็ ปวดใครก็ไม่รู้อ่ะแต่เรารู้สึกว่า ชั่วโมงนั้นเรามีความสุขมากในการทำงานศิลปะ ก็มีหลายวิชามีทัศนศึกษานอกสถานที่แล้วก็ ปฏิบัติงานโดยในห้องเรียน แต่นั่น มันทำให้เราโดดเด่นช่วงระยะตอนนั้นเพราะว่า เราเริ่มรู้สึกว่าเรามีความสามารถเราก็เลยได้เป็นตัวแทนของโรงเรียนไปแข่งขันระดับ ของเทศบาล ก็ อาจจะไม่ได้ผลสำเร็จแต่ว่านั่นเป็นสนามแรกที่เราเหมือนประลองความสามารถของตัวเอง ให้ ทั่วไปหรือ สังคมว่า เรานะมีความสามารถทางสังคมในห้องหรือสังคม ในโรงเรียนอะไรเงี้ยคือเริ่มเหมือนกับ แสดงความสามารถจริงๆออกมาว่าในแนวทางศิลปะจริงๆต่อไปก็คือ เวลาเรารู้สึกว่าเรา มี ความสามารถตรงนี้ ด้วยการเรียนด้วยเราก็ได้คะแนนดีพอได้คะแนนดีปุ๊บ มันก็ส่งผลให้เราได้ เขาเรียกว่าโควต้าในการศึกษาต่อ เวลาเรา ได้ไปศึกษาต่อเนี่ยทีนี้เราก็ไประดับ อุดมศึกษาก็คือ วิทยาลัยอาชีวะชลบุรี เส้นทางของเราเริ่มเข้าไป จุดที่มันชัดเจนขึ้นก็คือเราไปสมัครสาขา วิจิตรศิลป์